แบบว่าสิมาอั่นเว้าคุยลมโอ้ลมกันอย่างจริงจังซี้หั้นนะ
แม่น
อืมโดย
อืมต้องหาจังหวะและหาช่วงมันเนาะ
แม่นบางคนก็บางคนบางท่านเพิ่นก็ว่า โอ้สะพะสะพรนี่เวลาคือบ่มีแท้น้อคนอื่นเฮ็ดนาก็คือมีเวลาหั้น
อืม กราบสำบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ขู่สู่คนเด้อเนาะว่าสิอยู่ในและต่างประเทศบ่าวตูนก็ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเข้าสู่ช่องบ่าวตูน channel อีกแล้วพี่น้องเอ้ยเปิดคลิปมาเมื่อนี้เนาะก็ได้อยู่กับน้องกล้วยเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> อย่าอมมือท่านนะก็คือลูกเอ่อสาวพรนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะซึ่งพ่อแม่พี่น้องก็อาจสิรู้จักกันดีแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะล่ะกินข้าวกับหยังมื้อนี่กินข้าวกับหยังมื้อนี่ฮะ
กับไข่
กินข้าวกับไข่ไข่เห็ดสู่กิน
นั่น
เอาเห็ดเป็นบ่เจ้ากะ
กิน
เป็นอยู่เอ้อทอดบ่
อืม
ทอดหรือต้ม
เจาะ
ทอดโรยแหละไปสิว่าเออเนาะโรยแหละเนี่ยป้าลุงเพิ่นเห็นอยู่
อืม
<laughs> มื้อนี้ก็ได้มาหาสาวพรเพิ่นอีกครั้งหนึงพี่น้องเอ้ยเนาะพุ่นละก็หลายคนเข้าไปถามถามเรื่องราวเพิ่นอยู่กับพี่น้องเอ้ยก็นั่งโอ้ล้มกันทั้งหมดตูนก็ยังสิบ่ได้เข้าเข้าไปดอกพี่น้องเอ้ยเนาะก็ให้เพิ่นคุยกันแล้วก่อนพี่น้องเอ้ยได้มานั่งร่มกับมาน้องกล้วยดินอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะเป็นจังไดไอ้พ่อโทรมาหาอยู่บ่พ่อฟังไทยนั่นได้พ่อเพิ่นอยู่ไทยบ่อยู่ไสซะ
กรุงเทพ
อยู่กรุงเทพอืมเพิ่นโทรมาดินดุอยู่บ่ก็คือทางน้องกล้วยว่ามีผู้บ่าวนี่แหละพี่น้องเอ้ยอ่าที่โทรมาดินนำสาวพรหรือว่าแม่ของน้องกล้วยเพิ่นเนาะก็บ่ฮู้หรอกว่าเป็นไผพี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่ตูนก็บ่จักเดี๋ยวเรื่องนี้ก็เดี๋ยวเข้าไปถามสาวพรหรือว่าแม่น้องกล้วยเองเนาะพี่น้องเอ้ยว่ามีอีดีบ่คนในใจอยู่เป็นคนอยู่ไสเดี๋ยวทางบ่ตูนก็สิได้เข้าไปถามอยู่หรอกพี่น้องเอ้ยเนาะอีกรอสักครู่หนึงแล้วเลยลำหน้าน่ะ
นี่เลย
แล้วเลยคือแล้วไวแท้ฮะคือแล้วไวแท้
นี่ดำ
ลำทั้งใด
ไอ้นี่นั่น
ลำให้นี่นำ
อืม
อ้าเจ้าเจ้าได้ลำอยู่บ่บ่ได้ลำคือว่าแล้วซะ <laughs> เนาะพี่น้องเอ้ยไปไปเอานุ่มไป
อืม
ฮะไปเพราะว่าซื้อนุ่มมาฝากเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยทั้งบ่ต้นก็พุ่นละปะไว้พุ่นละยังบ่ได้เอ่อเอามาให้น้องเพิ่นเดี๋ยวก็สิไปเอาน้ำกันนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะไปว่าได้ใหญ่ห้างเดี๋ยวเข้าไปโอ้ลมกับทางแม่เพิ่นเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะ เอา เอาได้ได้เอานะนุบมือก่อนเลย นุบมือก่อนเออเอากระเป๋าเป็นแล้วเอาของเนาะ เออแต่เพลงพี่น้องเลย อ่ะเดี๋ยวเข้าไปอบรมร่วมกันกับแม่เพิ่นเลยพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องเลยเดี๋ยวเราเข้าไปหาทั้งสาวพรเพิ่นเลยพี่น้องเนาะเพื่อเป็นการบ่เสียเวลา มื้อนี้ก็ได้มานํกันตามเคยพี่น้องเลยเนาะบ่าวบอย
สบาย
channel เนาะพี่น้องเลย
โดยโดยโดย
โดยเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะพี่น้องเนาะ
โดยไป
เข้าไปโอ้ลมนำกันเลยแล้วก็บ่เวียงนํมื้อนี้พี่น้องเลยเนาะ อบเมาจะได้บ่เวียงเลยเอาสำบายด
สบายดีเด้อโอ้ยฮ้อนีแห้งมื้อนี้เนาะ
พี่น้องเลย
อ่า
โดย สะท้อนเสียงนี่เนาะพี่น้องเลยมืดแต่เด้นี่กราบขอโทษขออภัยน้ำในลายพี่น้องเลยไป
แม่น
ไปเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะบ่เวียงเนาะ สะพร
โดยสบายดีเด้อ
โดยสำบายดีจังไดคือเหือแตกเหือแตนแท้นี่นี่
เฮือแตกเฮือแตนในโลกาเนาะขึ้นมา
ดกก้าบ่
แม่น
เอา
มากินน้ำเย็นๆก่อนว่าพี่น้องมาหาเนาะมาทักทายเพิ่นน่ะนะ
โดย อ่า
สบาย
สบาย
เนาะ
ดีเด้อ
ดี
เนาะ
สบายดี
เลย
สบายดีทั้งสาวพรน่ะ
โดยพี่น้องเลย
สบายดีประตู
มาหา
อ่าสบายดีพี่น้อง
สาวพรคนงามอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ย
โดยเนาะ
คนงามบ่บ่แม่นสาวพรไม่ห้างลูกสองลูกสี่บ่
เออ โอ้ยเนาะมีลูกชี่ก็มีบ่เดี๋ยวนี้สาวพรโอ้ลมกับสาวพรคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย
เปลี่ยนใหม่เนาะ โดย
โดย
อ่า
มื้อนี้ก็ค่อยคำยามแรงแล้วบัดนี้เป็นเวลาจักโมงเนาะนี่เนาะพี่น้องเอ้ย
แม่นค่อยทำแล้ว บ่ายสี่แล้วไปจักบ่
กินน้ำก่อน
สามสี่โมงแล้วบ่
ไปกินน้ำเย็นๆ
ปาดเตอ
โอ้ย
ตัวฮ้อนแท้เนาะ คือว่าแดดแต่แท้มื้อนี้นะ
ฮ้อนแล้วจังว่าบ่มีฮอนห่มมื้อนี้น่ะก็ได้ค่อนข้างสิแดดแห้งเติบหนึงแหละ
ฝนบ่ตกบ่
แม่นฝนบ่ตก
อื มเป็นไดรอบ
แดด
รอบก่อนบางทางว่าตูนมาก็คือว่าดูดน้ำดูดในวันนี้สำบายแล้วบ่
แม่น บ่สำบายแล้วบัดนี้ก็ได้ดูดคือเก่าแม่น
ได้ดูดคือเก่าฝนบ่ตกบ่
ฝนตกตั้งแต่อันทะเลเกิดคือเฮาเว้าหั้นแหละแล้วก็บ่ได้ตกเลยนี่แม่น
เอ อ โดย อ่านี่ก็รอบสองเนาะพี่น้องเนาะมาหาทางสาวพรเพิ่นพี่น้องเอ้ย
แล้วก็ได้ดูด ถือว่าบ่ตูนมายามใดก็แล้งยามนั้นเนาะ
แม่นคือว่าบ่มาพร้อมผลเถอะเนาะ
เนาะแม่น้
โอ ยพี่น้องก็สิดำให้ดำหน้าแล้วบ่เนาะบาทนี้
ว่าแล้วแล้วก็
<laughs> ใกล้แล้วเหรอวะ
แม่นก็ประมาณเหลืออีกสิบกว่าไร่แหละ
อื
กระดับสองคนมื้อละไร่คือมื้อนี้ก็ดำไร่เดียวแล้วก็ขึ้นมาอั่นเอาโลกา
มสิบกว่าให้ ใหญ่บ่ให้หนึ่ง
ก็บ่ใหญ่ปานใดแหละประมาณสามสิบสี่สิบบ่บ่ฮอด
สี่ร้อยมัดกะ บ่ <laughs> หน่อยพี่น้องไอ้หยอกนัวหัวมวนเนาะ
สามสี่สิบมัดนี่แหละ
ดูดน้ำห่วยคือเก่าวะ
อืม
แม่นดูดน้ำห้วยคือเก่าหั่นใครแน่แต่ว่าอันเฮาบ่ได้ดูดไกลแล้วบัดนี้นะ
อืม อ๋อแถวไกลเบิดแล้วเนาะ
เฮาดูดใกล้แม่นอยู่ริมห้วยแหละแล้วก็ยังเหลือกับ
อืม
เลย
ตะกร้าอยู่เทิงพี่แหละ
โดย
ตะกร้านี่ก็คือคันแม่นว่าดำอยู่ห้วยแล้วคือสิบ่ได้ดำค่ะฝนบ่ตกหั้นนะ
เอา
เฮ้ยน้ำทางนี้ได้จ้ะ
มันบ่พอสิได้ดูดเนาะมันมันน้อยหั้นนะ
มันบ่หลายบ่
หน่อย
แม่น
แกนแยนบ่ทั่วเนาะ
อืม
แม่น
เล่นเขาอันว่าทรายนั่นก็เปิดแล้วเนาะ <laughs> พี่น้องเอ้ย
มันตื้นเด้มันบ่ได้เลิกได้ห้องอันนี้นะก็ได้
เลย
แม่น อ่าตัวนี่ก็กรุ๊บบ่ได้เนาะลำแถวนี่พี่น้องเอ้ยยามให้ยามหน้าละบาดนี้
แม่น เพราะว่าแล้วเพิ่นอยู่เถียงใกล้นี่เพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วเพิ่นไปดับอีกทงหนึ่งฝั่งนั้นได้บ่นี่
บ่
แล้วเด้อบ่แถวนี้
แม่นเพิ่นแล้วแล้วนะเพิ่นน่ะ
เออ
อ๋อเด้อพี่น้องเอ้ย
ยังเหลือแต่
แล้วไว้แท้
ไวว่า
หน้าสะ
เนาะ
นี่เนาะ
พรนี่แหละแถวนี้
กะเฮาโดนยังหากะวาด
<laughs>
มาทางนี้มันแล้ว
ฮัก ฮักกะบ้านบ่เวียง
เพิ่นดำก่อนเพิ่
แม่น
เออ
นก็สิแล้วก่อนเนาะ
ถ่ากล้าได้พี่น้องเอ้ยจังไดไปหา
สบายดีอ้ายก่อนลูกสบายดีก่อน
เอาสบายดีอีกดูด่ะ
สบายดีอยู่บ่ล่ะ
ไปเด้อเพิ่นบ่ให้ขนมได้
อึ๊บ อื
สบายดี
เออสบายดี
ดีไหม
ม
ลงมือจะเตียลูกลงมือ
อ่า
อ่า
อยู่ คนหูได้นี่ฮะ
โดย <laughs>
<laughs>
นี่มันยังติดคอนะ อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ดดีๆ
เป็นยังไงจ้ะ <coughs> น้องพี่น้องไง
กินบ่
ลูกชายลูกลูกก้าน้ำอยู่บ่
ลงนะบางมือก็ลงไปซอยอลีแหละได้มัดสองมัดบางมือก็สอ
อ่า เอ
อืม
แล้วแต่อารมณ์เพิ่นลังเทื่อตื่นแต่นอนเว้นก็ให้แอดแล้ว
อแน่ได้ย้อนได้เนาะ โดยพี่น้องไง
อืม
กินบ่ลูกนี่อ่ะนั่นเบิ่ง
อ่ากินมึงดูฮะ
กินดูแซ่บบ่ของอ้ายเอามาฝาก
<laughs> เออ
อันนี้เป็นสีแดงบ่แม่น
มีผู้ว่าวถามมาสะพรเลย
โดย
ผู้ว่าวพูดแหละฟังไทยพูดแหละ
โดย
โทรมาหาทางบาตูนพี่น้องเอ้ยถามข่าวตามข่าวเรื่องสะพรนี่แหละพี่น้องว่าสะพรลำหน้าแล้วหรอบ่ว่าสันบาตูนว่า
ยังอยู่ติ
ทางบาตูนกับบ่ฮู้แล้วเพราะว่าบาตูนก็ยากเวียกคือกันว่าเดี๋ยวไว้ว่างๆเดี๋ยวบาตูนสิไปหา
นะ
สะพรเดี๋ยวสิไปถ่ายอัปเดตให้เบิ่งอีกรอบเด้อว่าโดยเราว่าทางนั้นก็ได้
น้าบ่ตูนแห่งหลายถุงเนาะ
ผู้ว่าว
โอ้
โทรมาถามข่าว
โดย
สะพร
ตามข่าวกันดำให้ดำหน้าอยู่ซี่คือเก่าเลยยังบ่ทันแล้วเถื่อยัง
ยังอยู่บ่ยังทันได้แล้วเนาะ
ยัง
เพิ่น
อืม
ว่า
สิจ้างให้บ่บ่ตุ
นะ
เพิ่นสิจ้างให้บ่วะ
จังว่านี่แหละทางนี้ก็ว่าทางบ่ตูนก็ยังบ่ได้ถามเพิ่น
<laughs> ยันว่ายันว่าเพิ่นเว้าเจ้าลมกันเนาะ
เลย
แม่นก็
อืม
เพราะว่าทางบ่ตูนก็บ่บ่ฮู้เนาะ
โอ้
อ๋อ
บ่ว่าว่าแล้วหรือบ่แล้วนั่นนะ
อ๋
โดยโดยโดย
อ่าถ้าเกิดว่าบ่ยังบ่ทันแล้วสิก็เว้าบ่แน่เพิ่นอาจ
อ
แม่น
สิ
อืม
จ้างให้
ฝากเงินฝากเงินมาให้จ้างช่วยจ้างก็มี
อ๋อ
โดย
โดย
นั่นนะทางบ่
จ้างก็ยากยากเด้เนาะเฉพาะเนาะ
แม่นก็ยากยากหันผู้เพิ่นแล้วก่อนก็
อ่า หน้าเพิ่นบัดไกล
แม่น
นั่นคนบัดติ
แม่นว่าอยู่ไกลว่าติ
เลยบ่อยากอัน
กำคือเพิ่นแล้วหลายหลายช่วงคนคนแล้วหลายสิก็สิมีอยู่เฮา
นะ
อ่าแม่นแม่นแม่น
หันบ่ได้เข้าบ้านหั้นนะ แม่นคำได้เข้าไปบอกเพิ่นนั่นอยู่ทางบ้านก็จักว่าเพิ่นสิมาหาอยู่ไปแล้วคนสองคนซี้นะ
เออ
แม่นเฮาอะอยู่แต่นาสิเราบ่ได้ไปหาพ่อหน้าหมู่ตื่นมาพ่อแต่หน้าเวียกคือเห็นนั่นแหละ
อืมแม่น
แม่น
พ่อแต่หน้าเวียกขึ้นมาก็ค่ำแล้วเจ็ดแปดโมงแลงหั้นนะ
แม่น
โดย
อืม
อยู่กับลูกกับเต้านี่แหละมันยากเวียกคือว่าหั่นแหละ
อืม
แม่น แม่นบ่บ่หน้าเจ้านี่น่ะ
แม่นได้ทั้งหัวเนี่ย
จุด
เด้
นะทางไหน
แต่ว่า
ลงไปฮอดของจุดใหญ่
แต่ว่าบ่ค่อยมีหน้าให้ใหญ่เนาะ
อ๋อ
อืมบ่ใหญ่ปานใด
ให้ใหญ่เพิ่นก็แล้วแต่รอบนั้นแล้วเหรอวะ
เด้ใหญ่ก็มีทอแถว
อื
กลางมันนี่แหละ
ม
มันบ่ใหญ่ปานใดดอก
ธรรมดาเนาะ
เออมันบ่ค่อยส่ำ
น้อยคือใหญ่เด้สองคนเนาะ ง่วงหน้าง่วงหลังคือกัน
ให้หน้าบ้านเรา
ทางหน้าเจ้าใหญ่บ่
ได้นั่น
หน้าข้อยมันใหญ่ได้แถว
สี่สี่ห้าร้อยมัดก้าบ่ได้เนาะ
โดย
ว้าวตัวพี่เด็กก็ดีพี่น้องเลย
ว่าที่หาร้อยมัดก็ ถือว่าเครื่องทงพุ่นแหละเนาะคำนาเฮาก็นาเฮาบ่หลายเด้
เครื่องทงก็ว่าได้ แม่น
เป็นฟาดข้างในข้างหน้าให้
เนาะ
ทั้งนี้ก็ลงไปฮอดต้นคามมันนี่ก็บ่หลายปานใดหันบ่หลายก็คือหลายแหละเพราะว่า
อืม มันบ่มีคนเฮ็ดบ่
คนหน่อยเนาะ
แม่บ่มีคนซอย
โดย
คนน้อย
<laughs> คนหน่อยสอง
เอ
คนหน่อยบ่หลายก็
คน
อ
คือหลายคือว่าแหละพี่น้องเอ้ย
โดย นะถ้าว่าเพิ่นเบิ่งคลิปเฮาอยู่ก็ยังอยู่เด้อเพิ่นยังทันได้ลำหน้า
ยังอยู่เด้อ
อืม
ยังบ่ทันแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม
ดำนาโลกายังบ่ทันมีผู้มาซอยเนาะ
<laughs> ยัง โดย หน้าหน่อยก็คือหน้าหลายเราอ่ะ
ยัง
แม่นน้อยก็คือหลาย
เพราะว่ามันบ่มีคนลำซอยเนาะบ่เวียง
โดย
แม่น
เฮ็ดก็ยากอยู่เด้
คือว่าตอนนี้ก็ยังแบบว่าอัน ว่าเรื่องผู้บ่าวผู้แพ้วนี่คือว่ายังเนาะ
ยังอยู่บ่
โดยเฮาบ่มีเวลาให้เพิ่นแหน่แล้วก็
อืม อืม
อืม
แม่นเอาเวลาใส่เวียกก่อนนะช่วงนี้เฮาก็ได้
โดย
แม่นแม่นแม่นพี่น้องเอ้ย
ก็เว้าไปอยู่ว่าเปิดใจแต่ว่าเฮาก็เปิดคุยไปนำหั้นแหละบางเฮาว่าง
โดย
โดย
ก็สิแชตหาแชตตอบ
โดย
แม่น
เพิ่นอยู่หั้นนะ
อื ม
อืม
แต่ว่ามันก็หลายคนเนาะเฮาก็ยังบ่รู้ไผเป็นไผว่าเฮาบ่มีเวลาแบบว่าสิมาอั่น เว้าคุยลมโอ้ลมกันอย่างจริงจังซี้หั้นนะ
แม่น
อืม
โดย
อืมต้องหาจังหวะและหาช่วงมันเนาะ
แม่นบางคนก็บางคนบางท่านเพิ่นก็ว่าโอ้สะพะสะพรนี่เวลาคือบ่มีแท้เนาะคนอื่นเฮ็ดนาก็คือมีเวลาหั้น
อืม
อืม
เพิ่นคนอื่นแล้วเพิ่นมีคนซอยเฮ็ดนะ
แม่นแม่น
อืม
แต่ว่าเฮาน่ะสองคนกับเฮาบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดก็คือโลกาได้มัดหนึ่งก็ปะไว้ก็ส่ำเก่า
บาง
อื
บางคนก็
ม
เพิ่นอาจสิบ่เข้าใจเนาะ
แม่น
ก็คือว่าน่ะบางคนมันมันหลายคนได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่า
โดย แม่น
ทางสาวพรเพิ่นผัดคนหน่อยบานนี่ถ้าว่าเฮาเฮ็ดดินเฮ็ดหัวผัดสิลำบ่ทันเนาะเพราะว่าน้ำนี่แหละสิบกปะพี่น้องเพราะว่าเฮ็ดนามันฤดูเดียว
แม่น แม่น แม่น
โดย
ถ้าน้ำถ้าในนี่แหละพี่น้องเอ้ย
อันนี้ก็บ่ปะแล้ว
เพราะว่าช่วงมีน้ำมีในนี่ก็ทั้งเพิ่นก็สิเร่งเอาแน่เนาะ
แม่น
อืม
ให้มันทันพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวฝนฟ้าลงฝนตกลงมาคำว่าฝนบ่ตกนี่ แม่นบ่ได้ลำด้วยนะนี่เนาะนาโนนนี่เนาะ
แม่น
แม่นก็คือได้ดูดตั้งแต่นั้นแหละก็ตัวนี้ก็คือสิบ่มีน้ำแล้วก็หยุด
อืมมีแต่ถ้าฝนตกลงมาอย่าง
โอ้
แม่น
เดียว
ก็สิได้ไปดำซอยแม่ใหญ่พู้นแหละทางบ้านพู้นแหละบัดนี้
อ๋อ
ก็สิทางก็
อืม
โดย
ง่ายแหน่คำเขาก็ได้เข้าบ้านก็ได้
อืมอีกเฮิงว่าสิได้เข้า
ก็ดำนาแล้วพู้นล่ะเนาะดำนาเราแล้วจึงได้ไปซอยเพิ่นหั้นนะเพราะว่า
โอ
อืม
้
ยามเพิ่นว่างเพิ่นก็มาซอยเราเดะ
โดย
ก็ว่าเพิ่นเฮ็ดแต่เพิ่นดอกแต่ว่าเราก็คันบ่มีเวียกก็บ่ซอยบ่คือเนาะเพิ่นก็บ่แม่ก็ส่ำแม่นะว่าแล้วก็ได้
อื
อืม
ม
จักคนน่ะนะไอ้เฮ็ดลำอยู่นี่นี่นะช่วยกันนะ
นานาข้อยนี่บ่
แม่นแม่น
ก็มีแต่ข้อยกับน้องเขยข้อยนี่แหละ
สองคนนะ
แม่น
เออจังพอจังซ่านั่นแหละพี่น้องเอ้ยสองคนหนึ่งทั้งลกทั้งลำเนาะ
ทั้งลกทั้งดำ
ถ้าว่าสี่ห้าคนขึ้นไปนี่ก็สิได้เอาไว้อยู่เนาะ
แม่น
อันนี้ผัดใช้เวลาเนี่ยหน่อยนึง
คือเมื่อวานนี่ก็ข้อยลกกาน้องเขยก็ดำผู้เดียวไร่เดียวก็จนค่ำมืดพู้นแหละเพิ่นก็ได้
อื มแม่นแม่น
มันแข็งบ่แข็งบ่นายจ้ะ
ทางลุ่มพุ่นอยากค่อนข้างสิแข็งอยู่เดะเราดูดน้ำใส่แฮ่งเป็นก้อนปลกปกเปกได้บัดนี้น่ะเนาะน้ำดินมันบ่อิ่มน้ำเดะ
อื มหน้าดินทรายดินทรายเนี่ยบ่
แม่นดินทรายเกมดินดากแหน่หรือว่าจั่งใดแหละ
อ๋อ โอ้ยมันสิยากอยู่เด้บ่เวียงไง
อืม
แม่น
เนาะ
โดย
เจ็บบ่ได้หัวโปมือนี่
ดำไปก็ เจ็บแล้ว <laughs> มันแข็งก็เจ็บแน่แหละ
เนาะมันแข็ง พี่น้องเอ้ย
อืม
หน้าดินทรายใครแน่แต่บ่มีดินแห่จังว่าคันดินแห่นี่แฮ่งทุกข์
เนาะ อืม ยังหนัก
แฮ่งหนักหนาเลยแหละ
เนาะไปบ่เป็นหมดแล้วเดี๋ยวนี้พี่
อืม
เลย
น้องเอ้ย
จักว่าที่บ่มีอันคู่มีคีนำเขาก็จักว่าญ้อนว่าเราเวียกหลายสิบ่จักแล้วเขาย้านเนาะ
อืมบ่เออ้เอา
โอ
<laughs> บางคนมาเห็นเพราะว่าเขาเคยสนุกอิหยังนะคือวัยรุ่นขึ้นใหม่สิเขาเคยสนุกเนาะเกิดมาแล้วก็
บ่บ่สร้างเลย โดย
มีแต่โทรศัพท์อิหยังซี้หั้นนะ
อืมยกหาจีเนาะ
เฮาบัด แม่น <laughs> เฮาบัดยุคสมัยโบราณเนาะส่ำโบราณแล้วเฮ็ดแต่น้อยจนใหญ่ปานนี้แหละเนาะ
แม่นเรื่องให้เรื่องหน้าเฮาบ่ปะถิ่มบ่ได้เนาะ
แม่นก็ครึ่งครึ่งคนแหละนะว่าแล้วก็ได้
เคยเคยเฮ็ดว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ย
แม่น
อืม
สิหลับ
สิรับแล้วบ่ยังบ่ได้นอนเว้นบ่ล่ะ
ยังบ่ทันนอนเด้มื้อนี้
อ่า
เราลงไปโลกาแล้วก็ตื่นมา
อืมอยากรับแล้วพี่น้อง
บ่พี่น้องเอ้ยง่วง
แล้วก็ไห้ได้บัดนี้
อืม
<laughs> กินข้าวแล้วบ่เจ้าน่ะสาวพร
นั่งลิ้นอยู่เด้ ข่อยบ่
แม่น
กะที่แรกว่าสิขึ้นกำลังสิแกะปลากระป๋องบ่เตียงหั่นแหละ <laughs> แล้วก็มี
โดย
อ๋อ
อันอ่ายูทูบเบอร์ทั้งอันเบาโอลิบ่แล้วก็หมู่เพิ่นนั่นเด้มา
อืมเพิ่นมาหลายคนบ่
แม่แล้วก็ได้โอ้ลมกับเพิ่นแล้วก็ทั้งบ่าวพามีแน่แล้วก็ผู้ที่สร้างก็คือชุมเจ้าเนาะ
อืม โดย
อ๋อ
แต่เช้าๆมืดเพิ่นก็บ่ถึงกับว่ามืดประมาณอันหกโมงเช้าก็สิมียูทูบเบอร์มาอีกสองคนนั่นนะ
ปา
ไป
ตั้งแต่เช้านะวันแรกก็ได้
โทบ่แล้วก็มาแบบบ่ขาดสายเลยเนาะ
แม่นเอาไปไปมาสะพรจนสิบ่มีเวลาอั่นลกกาพุ่น
ก็มื้อนี้คือว่าหลายพอสมควร โดยพี่น้องเอ้ย
ปา
อ่ะ
โธ่
เลย
ก็เบิ่งเอาเนาะปานนั้นผู้
พี่น้องเอ้ย
โดย
โดย
บ่าวเพิ่นสิว่าอยากงั้นให้มีเวลา
อ่า
แจกอะไรสละเวลาอันมีค่าขึ้นมาเว้านำ
โดย
แม่น
อัน
ชุมเฮาอย่างเงี้ยเนาะ
ยูทูบเบอร์แน่บัด
โดย
เอาเวลาอันมีค่าลงไปเฮ็ดเวียกเจ้าของแน่บัดนี้
โดย
โดย
แม่น
เพราะว่าแล้วมื้อนี้ก็ยังบ่ทันได้จับโทรศัพท์คือเว้า
อ่า
อ
หั้นแหละเฮาก็
แม่นถ้าสิคุยกับผู้บ่าวก็คือว่า
ืม
ยากแน่ช่วงนี้เนาะค่อนข้าง
อยากยาก ยากแน่แหละ
โดย
ยากแฮงพี่น้องเอ้ย
เอาเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอานี่ละตั้งบ่ตูนก็ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนํกันนี่ล่ะพี่น้อง
อ่าลูกก็อยากนอนแหละพี่น้องเอ้ย
อยาก
ทาง เจ้าพรเพิ่นถ้าอย่าหาว่าเพิ่นยิงจังซั่นจังซี่บ่แม่นพี่น้องเอ้ย
อืม
บ่อันบ่ยิงแล้วบ่ได้ยิงแล้วเนาะ
ก็คือทางสาวพรเพิ่นนี่ก็ บ่ค่อยว่างบ่ค่อยมีเวลาพอปานใดเนาะ
โดย
แม่น
ถ้าเกิดว่าโทรมาหาแล้วทางสาวพรเพิ่นบ่ได้รับหรือว่าจังใดก็อย่าน้อยอกน้อยใจเนาะ
บ่ได้รับ โดย โดยก็ขอโทษ
โดย
เพราะว่าอ่าเพราะว่าทางเพิ่นนี่ก็บ่ค่อยมีเวลาแน่
ขออภัยนำทุกๆท่านนั่นแหละ โดย
โดย
เอาเวลาลงไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานลำให้ลำนายแหละพี่น้องเอ้ยคนมันบ่หลายเนาะ
โดยโดย
แม่
อืม
พอเป็นยังไง
บ่มีคนเลยแหละทำตัวเองบ่เฮ็ด
คนมันน้อย
โดย
ก็บ่มีผู้เฮ็ด
อืม
เฮ็ด
ที่ได้น่ะเนาะคันลูกก็ยัง <laughs> นั่นน่ะพี่น้องเอ้ย
รับ รับการน่ะเอิกแหละติ
โดย
ก็อยาก
โดย
อ่
นอนได้บัดนี้
อืม
าพี่น้องเอ้ย
คือแล้วก็
นอนตื่นมาแม่โลกาก็ให้เอิกลงแม่หน้าเพิ่นได้บัดนี้
เนาะ เอ
แม่น
อ
ตื่นมาบ่เห็นแม่อยู่เถียงได้ย้านได้ผู้เดียวเพิ่น
อื
<laughs>
อืม
ยังผู้นี้แหละ
ม
แม่น
ยังบ่ใหญ่ผู้อ้ายยังว่าไปเลี้ยงงัวให้
แม่นแม่น
อ
ว่าเด็กน้อยเพิ่นสิเป็
ได้แล้ว
ืม
นแบบประมาณนี้อยู่แล้ว
แม่น
นะแต่ว่าเพิ่นตื่นนอนใหม่เพิ่นอยากสิงอแงแหน่จักหน่อย
โดย
อืม
ยังดีได้ยังยังใหญ่แล้วเนาะจักปีแล้วนี่
สี่ปีเลยเด้
สี่ปีแล้วบ่
แม่น
อืม
ทำคือของอันลูกชายของหมอตูนนี่แฮ่งนัก
อืม <laughs>
อืม
บอกว่าบ่ให้อันดินน้ำเด้อนี่ซ้ำบอกให้ลงดินน้ำ
เขาบอกว่าไปลินเด้อน้ำลูกเอ้ยติ
แม่นโอ้ยมักคัก
อันนี้คือกันแล้วตอนฝนตกนะเที่ยวลักลงไปดิดแต่น้ำจังว่าเที่ยวขึ้นมาเจาะบางเพิ่นอะไรย่านตกน้ำตกในเนาะเด็กน้อยหั้นนะ
ยังน้อยอยู่พี่น้องเอ้ย เอาโดย
อยู่กับเอื้อยหั้นแหละ
บ่
หลานนั่นแหละหั่นเด็กน้อยซ้ำกันชวนกันลี่ลงไปลิน
อืม
ลงไปลินขี้ต้มบางมื้อก็ลงไหหน้าน้ำแม่พุ่นแหละ
อืม
อยู่เถียง
ยากเนี่ยเนาะคนก็บ่มีเนี่ยพี่น้องเอ้ยป๊าดโธ่
แม่น แดดได้มื้อนี้ก็ค่อนข้างสิแดดแห้งๆ
เนาะฮ้อนน่ะดิมื้อนี้
แม่นฮ้อนสองสามมื้อแล้วฮ้อน
เพิ่นว่าแดดเฮ็ดออกเนาะเฮ็ดออกในบ้านเฮาหั่นบ่ได้
แม่นได้ไปหาอยู่บ่
มีบ่
โอ้ยบ่ได้ไปนำหมู่ดอก
บ่มีเวลาไปเนาะ
ก็สิมีก็มันสิเกิดอยู่ตลาดเนาะหลายเนาะ
ปีนี้ได้กินน้ำหมูอยู่บ่เฮ็ดปีนี้
อืม
ได้กินตอนอันเฮ็ดพ่อออกเด็กน้อยเขาไปเลี้ยงงัวเขาเก็บมาให้แกงน่ะเทื่อหนึ่งสองเทื่อ
อื ม
อ๋อ
นี่แหละแม่น
ก็เฮ็ดปวกนี่ยังบ่ได้เคยไปหา
ยังบ่ทันได้เคยไปหาบ่มีโอกาสไปหาเลยนะ
เลย บ่มีเวลาเนาะ
แม่นตั้งแต่ลงนามานี่ก็
แม่น
อยู่แต่กับไร่กับนานี่แหละบ่ได้ไปไส
โดย
อืม
บ่ตีแหล้วเนาะ
สิได้เข้าบ้านอีกทีหนึงก็พุ่นแหละวันพระวันศีลนะสะพรก็ได้
อืมจะได้
บ่ค่อยได้เข้า
อืม
เคยเข้าไปใส่บาตร
แม่นเข้าใส่บาตร
ตักบาตรหยาดน้ำพี่น้องเอ้ย
แม่นบูชมบูชาเฮือนซานเฮาหั่นแหละ
วันพระวัน ศีล
ก็คันบ่มีเวียกจำเป็นก็สิอยู่กับเวียกแบบนี้แล้วเท่ามันแล้วพุ่นแหละบัดนี้นะ
อืมแม่นแม่น
อืม
โดย
พี่น้องเอ้ย เพราะว่าถ้าฝนบ่ตกนี่แม่นอดเลยนะเนาะบ่ได้ฮอดลำจำนานี่พี่น้องเอ้ยแถวหน้านงหน้าโน่นนี่
แม่น แม่น แม่น
เพราะว่าถ้าว่ามันอยู่ใกล้ใส่ห้องใส่ห้วยมันผัดพอได้ดูดใส่แน่เนาะ
ก็สิได้โดดแน่แม่นทางลุ่มน่ะสิแล้วอยู่เราโดดดำมื้อละไร่
โดย
อื
เด้
ม
ทางเทิงนี่คือสิแล้วแล้วทำฝนบ่ตกรอเทวดาเพิ่นส่งน้ำมาให้พุ่นแหละ
<laughs> เลยพี่น้องเอ้ย
แต่งเองบ่ได้แล้วบัดนี้
แม่นเพราะว่ามันเฮ็ดนามันสิค่อนข้างสิลำบาก
อ่าลูกเพิ่นก็นอนในบัดนี้เฮ็ดจัง
เนาะ
นอน
ไดบัดนี้
พี่น้องเอ้ย
นอน
มีแต่
พี่น้องเอ้ย
ในเวลาน่ะเนาะ
เลย
ในเวลาเพิ่นนอนแล้ว
อ่าพอดียากเนาะอ่า
โดย
จั่งซั้นเฮาก็สิว่าสิบ่รบกวนโดนแหละพี่น้องเอ้ย
<laughs>
อืม
จะนอน
ก็สิ
เนาะ
หลับเนาะ
ได้ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง
เนาะ
อ่าพอดีย่านสะพอนเพิ่นเมื่อยแน่
โดย
เนาะ
เพิ่นอุ้มลูกเนาะ
อืม
แม่น
โดย
อ่า พอดีให้เพิ่นทั้งเอาบักหำน้อยไปนอนก่อนพี่น้องเอ้ย
โดย
แม่น
อ่าสิได้ลาพ่อแม่พี่น้องไป
โดย
ขอจบคลิปไว้สำนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะสะพอนเนาะ
โดย
โดย
อ่าโอกาสหน้าพุ่นแหละ
โดย โดย
อ่ะมื้อนี้ก็คือว่าอยาก นั่นแน่แหละพี่น้องเอ้ยอ่ะ โดยก็หลายๆคนเข้ามาหาเพิ่นแล้วเนาะอ่าเพิ่นก็สิเมื่อยแน่
โดย สิเมื่อย
แม่น
โดยถ้าเพิ่น
ก็ก็ก็เข้าใจเนาะน้องเอ้ย
สละอันเวลาอันมีค่าของเพิ่นมาเว้านำเฮาซำนี้ก็โอเคได้พี่น้องเอ้ย
โอ
อ่ะสิได้ถ่ายล้งให้พ่อแม่
แม่น
โดย
พี่น้องเบิ่ง
โดย
หลายๆคน
โดยโดย
เนาะ
พุ่นละเอาไว้โอกาสหน้าเนาะบ่เวียง
แม่นโอกาสหน้าพี่น้องเอ้ยให้เพิ่นเอา
โดย ฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนาะ ทั้งเฮาและสะพรและบ่เวียงบ่บ่อยก็จะได้ขอโตวเนาะ
โดย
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 จบคลิปลงเพียงส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย
โดยโดย
พ้อกันคลิปหน้าหรือว่าคลิปต่อๆไปเด้อพี่น้องเนาะ
โดย
เอาสำบายดีเด้อโด
โดยสบายดีเนาะ
ย
สบายดี
โดย
อ่ะก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะทางบ่ตูนก็ได้เข้าไปโอ้ลมกับสาวพรเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยทางบ่ตูนก็บ่ได้รบกวนเพิ่นใดเนาะพี่น้องเนาะแต่หันก็ลูกเพิ่นก็ยัง อ่า อยากนอนพี่น้องเอ้ย เวลาทางสาวพรเพิ่นก็เอาลูกนอนแล้วก็ทาง สาวพรนี่ก็สิลงมาลกก้าพี่น้องเอ้ยเนาะก็ช่วงลำไห้ลำนาก็คือเว้านั่นแหละพี่น้องเอ้ยถ้าโทรมาหาทางสาวพรเพิ่นถ้าว่าสาวพรเพิ่นบ่รับหรือจังใดก็ บ่บ่แม่นว่าเพิ่นยิงเด้อพี่น้องเด้อทางเพิ่นก็บ่ค่อยมีเวลาเนาะพี่น้องเอ้ยก็เอาอกเอาใจช่วยเพิ่นนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะเอ้าบ่ว่าหลายใหญ่ห้างพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ทางบ่ตูนก็จะได้ขอยุติลงเพียงส่ำนี้ก่อนพี่น้องเนาะก่อนอื่นบ่ตูนก็ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี เบิดทุกท่านเนาะที่เข้ามา เบิ่งคลิปของบ่ตูนจนจบแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาฝากพี่ฝากน้องเอ้ยเด้อพี่น้องเอ้ยฝากพี่ฝากน้องกด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่ตูนเนาะเฮ็ดคลิปต่อๆไปอ่ะบ่ว่าหลายอย่าห้างพี่น้องเอ้ยตอนนี้ค่อยค่ำยามแลงแล้ว ตั้งบ่ตูนก็จะได้ขอตัวกลับก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยพ้อกันคลิปหน้าหรือว่าคลิปต่อๆไปเด้อพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้บ่ตูนขอกล่าวคำว่า สำบายดีพี่น้องเอ้ย